สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องพฤกษาเปตองนะครับ
พี่จะส่งโจรแต่ว่าน้องจะโดนใจ
วันนี้ผมจะมาฝึกตีชูตติ้งนะครับ อันแรกเป็นตีธรรมดาลูกเปล่านะครับ
น้อง 5แต้มครับ 5 แต้ม
ผมขอโทษในเสียงรบกวนด้วยนะครับ ลูกแรกตีคาไปนะครับ ได้คะแนน
ใน5 แต้มแล้วนะครับ
5 คะแนนครับ
ต้องเดินมาตั้งเองนะครับผมเป็นกรรมการผมไม่รู้ด้วย
อาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับเพราะว่าผมต้องมาตั้งเอง ไม่มีคนตั้งให้
เดี๋ยวพี่เขาจะส่งโจรไปให้นะครับ เดี๋ยวคุณทุกคนจะโดนใจนะครับ
ลูกที่2นะครับ
ลูกสองโดนอีกแล้วครับแต่ได้แต้มเดียว
ลูกที่2 ก็โดนนะครับได้ 3แต้มนะครับ
กระจอกเกินนะครับ ก็คือแบบว่า น้องเขาว่าตีขาลูกเลยครับ คือพี่กากเกิน
ระยะที่ผมตีนี่มี 6 เมตร 7 เมตร 8 เมตร 9 เมตรนะครับ
พี่จะส่งโจรแต่ว่าน้องจะโดนใจ
ตีทั้งหมด 4 ระยะ อันนี้ระยะที่3นะครับ ระยะ 8 เมตร ลูกที่3ก็โดนเหมือนกันนะครับ
โหลูกที่ 3ก็โดนนะ
ได้ 3คะแนนนะครับ
พี่เฟิร์ส
ตอนนี้ได้ทั้งหมด 11 คะแนนแล้วครับ
ว่าแต่พี่จะเอาลง YouTube ป่ะเนี่ย พี่จะส่งโจรแล้วมานอกจากโดนใจ พี่เขากะจะให้100 แต้มนะครับ
ตอนนี้อยู่ในระยะที่ 4นะครับ
ไอ้เฟิร์สเอากี่แต้ม100แต้มใช่ไหม เอากี่แต้มดี พี่เขาบอกว่าได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ
ระยะที่4 ยกมา โอ้โห ห่างไปหน่อยนะครับไม่โดนครับ
โหไม่โดนเดี๋ยวผมเดี๋ยว
ต่อมามาอยู่ในแบบที่2นะครับ ตีข้ามลูกครับ ลูกแรกก็โดนไปครับ ได้อีก3คะแนน ตอนนี้มีคนตั้งให้แล้วครับ คนผู้ช่วยก็คือชื่อน้องต่อนะครับ ระยะ7เมตรนะครับ ระยะ7เมตร โดนลูกตัวเองนะครับ โดนลูกแรก ได้0คะแนนครับ ลูกที่3นะครับ ระยะ8เมตรก็โดนไปได้3แต้มนะครับ ตอนนี้ได้ทั้งหมด17คะแนนนะครับ ไม่โดนครับ ตอนนี้มาอยู่ที่แบบที่3นะครับ ตีข้ามแก่น ลูกแรกนะครับ ระยะ6เมตร โดนนะครับ ตอนนี้ได้3แต้ม ตอนนี้ได้10แต้ม ได้21แต้มนะครับ ระยะ7เมตรก็พลาดไปนะครับ ได้0แต้ม ตอนนี้แต้มรวมนะครับ21แต้ม ระยะ8เมตรครับ น่าจะได้1แต้มนะครับ ดูนะครับ น้องต่อจะขึ้นกี่แต้ม อ๋อ ได้3แต้มครับ ได้3แต้ม ตอนนี้ได้ทั้งหมด24แต้มนะครับ ได้3แต้มครับ ตอนนี้ตั้งเป้าหมายทั้งหมด30แต้มนะครับ ตอนนี้รวมทั้งหมด27แต้ม อันนี้ตีลูกกลางนะครับ ระยะ6เมตร ส่วนใหญ่ผมจะพลาดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมตีระยะ7เมตร8เมตรนะครับ อันนี้ระยะ7เมตรนะครับ อันนี้โดนลูกขวาก่อนนะครับ ตอนนี้ทั้งหมด27แต้มนะครับ อันนี้มันตั้งเล่นนะครับ เดี๋ยวต้องเอาแกนออกก่อน อยู่ในระยะ8เมตรครับ อยู่ขึ้นมาครับ เต็มใบครับ ตอนนี้เต็มเป้าหมายแล้วครับ30แต้ม แต่เราจะตีไปเรื่อยๆ ตีในระยะ9เมตรนะครับ
ขาดอีก3นะครับขาดอีก3ขาด3ขาด3
อยู่ขึ้นมาครับ
ไม่ได้ครับ
อันนี้ก็โดนซ้ายก่อนนะครับ ขอโทษครับ โดนทางขวานะครับ ขอโทษครับ
ทำยังไม่ได้
อันสุดท้ายนะครับ ตีแก่น
มั่วเนี่ย
โหต่ำไปหน่อยเดียวเองครับ
ดูดิ
ต่อไปตีในระยะ7เมตรนะครับ รอลูกก่อนครับ
เดี๋ยวเขาจะมองว่าเฮ้ยลูกทำไมมันลอยไปได้ <laughs> เอ้ยอย่าเพิ่ง เอาป้องกันตัวเองก่อน
เอาละครับระยะ7เมตร
ผมดูดิพี่จะโดนมั้ย
มันก็พลาดอีกแล้วนะครับ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะครับ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ